ครับ สวัสดีครับนะครับ ตัวแรกเป็นตัวโอสถสภานะครับ โอสถสภาเอ่อ ตามหัวข้อเลยครับ รองงบก่อนนะครับ เพราะว่า quarter สามนั้นถูกกระทบทุกทิศทางนะครับ รายได้เราคาดหดตัว เก้าเปอร์เซ็นต์ Q แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ตลาดเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับ ทั้งตลาดนะครับหดตัวแรงกว่า quarter ที่ สอง ปีที่แล้วนะครับราวๆ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แล้วก็ พี ซี ก็คือ Personal Care เนี่ยนะครับหดตัวแรงกว่าเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับนั้นก็โดนเต็มๆทั้ง สอง ธุรกิจนะครับ แล้วก็ ซ้ำเติมด้วยพม่านะครับที่ค่าเงินจาร์ดเองก็อ่อนค่าด้วยนะเพราะฉะนั้น convert รายได้จากพม่ามาเป็นเงินบาทเนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ ถ้าไปดูส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมนะครับ เราคาดลดลง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ Q แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ปกติแล้วบรรทัดนี้เนี่ยจะถูก lead โดยซีวิต ซีวิตยังเติบโตนะครับ Q on Q แต่ year on year หดตัวแน่นอน เพราะว่าปีที่แล้วกำลังการผลิตใหม่เพิ่งเริ่มเข้า แล้วก็ตลาดเป็นช่วงของการฟื้นตัวจะลาหลังโควิดนะครับทั้งแตกต่างจากปีนี้ที่เป็นช่วงที่ทรุดตัวจากโควิด แต่ว่าที่ลดลงแรงๆ เพราะว่าบริษัทย่อยถ้าเกิดจำได้เนี่ย ที่ทำ ขวดแก้วรับจ้างผลิตขวดแก้วในกัมในพม่านะครับเขาถืออยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารับรู้ส่วนแบ่งกำไรนะครับยังไม่มีรายได้นะครับ แต่ว่าอยู่ในช่วงของการลงทุนจึงมีเงินกู้สกุล ยู เอส ดอลลาร์เพราะฉะนั้นเมื่อเงินจาร์ดอ่อนค่านะครับแน่นอนก็ต้องมี เอฟ เอ็กซ์ loss ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยมากดดันตัวนี้ให้เหลือแค่ ยี่สิบห้า ล้านบาทจากปกติแล้วเกือบเกือบร้อยต่อไตรมาสนะครับ ก็ทำให้กำไรปกติเราคาด ห้าร้อย ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ ลดลง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ส่วน quarter ที่ สี่ นะครับ ถ้าไม่มีอะไรรุนแรงนะครับ แน่นอนทุกคนคงเดาได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างดีขึ้นนะครับประเทศเปิดประเทศนะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อ ทั้งในไทยและเมียนมาดีขึ้นนะครับ ก็ น่าจะทำให้อนุมานได้ว่า quarter ที่ สี่ น่าจะฟื้นตัวได้ แล้วคาดไว้เบื้องต้นเนี่ยเจ็ดร้อย ล้านบาทบวกลบนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินจ๊าดที่ยังอ่อนค่าอยู่นะครับ เพราะว่ารัฐบาลลอยตัวค่าเงินจ๊าดนะครับ ก็ด้วยความที่ quarter สามมีผลกระทบจากค่าเงินจ๊าดเข้ามานะครับ แล้วก็โควิดรุนแรงมากกว่าที่คาด ทำให้เราต้องปรับประมาณการกำไรปีนี้ลง เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ล้าน แล้วก็ปีหน้าลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น สามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ก็ปีนี้ลดกำไรปีนี้ที่คาดไว้คือหดตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากฐานที่ต่ำในปีนี้ นะครับ เอ่อ ส่วน เอ่อ ราคาเป้าหมายนะครับ เราก็ลดลงจาก สี่สิบ บาท ห้าสิบ เป็น สี่สิบ บาทถ้วนนะครับ เพราะว่าเป็นราคาเป้าหมายปีหน้านะครับ ก็เลยไม่ได้รับผลกระทบจากปีนี้เท่าใดนักนะครับ ก็ให้น้องให้มองภาพปีหน้าเรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับ เพราะ upside ยัง สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ แต่ถามว่าจะซื้อเลยไหม เราก็ใช้คำว่ารอก่อนนะครับ เพราะว่า upside ยังไม่มากพอที่จะจูงใจเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่มีความเสี่ยงก็คือเอ่อค่าเงินจาร์ดแล้วก็สถานการณ์ในพม่านะครับ งั้นเรามองว่าที่ระดับ สามสิบสอง บาทนะครับ ซึ่งมี upside แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี อี แค่ ยี่สิบห้า เท่า น่าสนใจสะสมตรงนั้น หรือนะครับ ลดความเสี่ยงเข้าไปอีก รองบออกไปก่อนนะครับ ซึ่งจะออกที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นตัว SABINA วันนี้เรามีสามผมมี สาม ตัวนะครับ จุกๆนะครับ ก็ตัวที่ สอง ตัว SABINA นะครับ SABINA คาดไตรมาสที่สามเนี่ยหดตัวทั้ง Q และ Year ก็ภาพคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้หดตัวแรงเท่ากับ quarter ที่ สอง ปีที่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่ารายได้จะได้รับผลกระทบหนักใน quarter ที่ สาม ปีนี้ แต่ว่าที่ผ่านมาเขามีการปรับปรุงนะครับ เรื่องของค่าใช้จ่าย ปิดสาขาที่ไม่ทำกำไร ลดพนักงาน พนักงานลาออกไม่รับเพิ่มนะครับ แล้วก็มีการลดต้นทุนต่างๆมาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ปีนี้ไม่ได้มีการออกออก Product ใหม่นะครับ แค่ Product เก่าก็ขายให้หมดก่อนนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายการตลาดค่อนเยอะแต่อย่างใดนะครับ เราคาดกำไรไตรมาสสาม ห้าสิบห้า ล้านบาท ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Year on Year ดีกว่า quarter ที่ สอง ปีที่แล้วที่ทำไว้ ห้าสิบ ล้านนะครับ ก็ถือว่ารายได้ต่ำที่สุดนับตั้งแต่มีโควิด แต่กำไรไม่ได้ต่ำที่สุดนะครับ แต่ quarter ที่ สี่ เราคาดว่าอาจจะได้เห็นการฟื้นตัวแบบ V shape นะครับ ถ้าสถานการณ์ต่างๆเป็นแบบนี้ไปต่อเนื่องไม่มีอะไรเลวร้ายไปมากกว่านี้นะครับ ก็ทั้งในไทยนะครับ กัมพูชาเวียดนามนะครับ คือรายได้การส่งออกเนี่ยก็ควรจะต้องดีกว่า quarter ที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็น high season ของตัว โอ อี เอ็ม ให้แบรนด์ยุโรปนะครับ ก็ เอ่อดีมาตั้งแต่ คิว สาม และ โอ อี เอ็ม นะ คิว สี่ น่าจะเป็น High Season ด้วย แล้วก็ คิว สี่ ในประเทศเองก็เป็น High Season ทั้ง สิบ เดือน สิบ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับ ก็เป็นการเร่งระบายสต็อกของเก่านะครับ ในช่วงไตรมาสที่ สี่ นะครับ แล้วก็ โอ อี เอ็ม หนุนนะครับ ทุกอย่างดูดีขึ้น ปกติแล้ว คิว สี่ เนี่ยรายได้จะดี แต่ว่ากำไรจะไม่ได้ดีที่สุด เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะช่วงปลายปีนะครับ พวกค่าใช้จ่ายพนักงาน แต่ปีนี้จะไม่ได้เยอะเหมือนทุกปีนะครับ เราคาดกำไรอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ ล้านบาทบวกลบ น่าจะได้เห็นก็เป็นการเติบโตทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year สำหรับไตรมาสที่ สี่ นะครับ ราคาหุ้นปัจจุบันซื้อขายแค่ พี อี สิบแปด เท่าเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ Dividend Yield ครึ่งปีหลัง สามสิบ สตางค์ก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าทั้งปีเราคาด หนึ่ง บาทนะครับ ก็ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเหมือนภาพปีหน้าเนี่ยเราปรับประมาณการลงก็จริง แต่ปีหน้ายังโตได้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยมองว่าราคาเป้าหมายปีหน้าเนี่ยยังมี upside ด้วยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยมองว่าน่าสนใจเข้าไปสะสม เพราะราคาหุ้นน่าจะสะท้อนปัจจัยลบไปมากแล้วนะครับ และ คิว สี่ น่าจะเติบโตได้ค่อนข้างดี พี อี แค่ สิบแปด เท่า Dividend Yield ปีหน้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทั้งหุ้น Growth Dividend นะครับ แล้วก็มี Upside สูงนะครับ โอเค ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับสำหรับผมเป็นตัว YGG นะครับ YGG เราใช้คำว่า new chapter has just has begin begun นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า new chapter ของเขาอยู่ในปีหน้า เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง แต่ว่า คิว สาม เนี่ย รายได้จากเกม Home Sweet Home ลดลงไปเหลือแค่ หนึ่ง ใน สาม นะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเขาไม่ได้มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรายได้จะเพิ่มขึ้นหรือหรือลดลงต่อให้มีรายได้มันก็คือกำไรทั้งสิ้น เพราะค่าใช้จ่ายลงไปหมดแล้วนะครับ แต่ตัวที่ช่วยหนุน quarter ที่ สาม ให้ยังเติบโต year on year ได้ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรามองเป็นเพราะว่าตัว Animation แล้วก็ วี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ วี เอฟ เอ็กซ์ ที่ผ่านมามีโควิดเนี่ย วี เอฟ เอ็กซ์ เติบโตจากงานคอนเทนต์ในเกมนะครับ เอ่อ ยังเติบโตได้นะครับ ก็เลยมองว่าน่าสนใจในการสะสมอีกตัวหนึ่ง เพราะ คิว สี่ เนี่ยมีโอกาสลุ้น New High นะครับ แต่ยังไม่ฟันธงนะ แต่ว่าน่าจะใกล้เคียงกับ quarter ที่ สอง ได้ ตอนนี้ quarter ที่ สอง ดีที่สุดของปีอยู่นะครับ ทำไมถึงคิดว่า quarter ที่ สี่ จะดีต่อนะครับ เพราะว่าเขามีการปรับปรุงเกม Home Sweet Home นะครับ เพิ่มเขาเรียกว่าเป็นเพิ่ม patch ใหม่นะครับ เอ่อ ทำให้ draw ลูกค้าในฐานที่กว้างมากขึ้น พยายามหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆมาเล่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้คืองานเกมนะครับ ควรจะฟื้นตัวจากไตรมาสที่แล้ว ส่วนปีที่แล้วนะฟื้นแน่นอน เพราะปีที่แล้ว Home Sweet Home ไม่มานะครับ ส่วนงาน แอนิเมชันนะครับ ปัจจุบันมี backlog แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านนะครับ ก็จะทยอยรับรู้ตั้งแต่ คิว สี่ แล้วก็ไปหนาแน่นใน คิว หนึ่ง แล้วก็ต่อเนื่องจนถึงสิ้นปี มีงานใหม่รอเจรจาและปิดดีลอยู่อีก สองถึงสาม งานมูลค่าไม่น้อยกว่า สองร้อย ล้านบาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมในประมาณการ ส่วนงาน วี เอฟ เอ็กซ์ ที่เคยพึ่งพาคอนเทนต์ในเกม เชื่อว่า quarter สี่ น่าจะเริ่มมีงานที่เกี่ยวกับภาพยนตร์โฆษณาในประเทศเพิ่มมากขึ้น หลังจากสถานการณ์คลี่คลายการใช้งบโฆษณาเริ่มมากขึ้นใน quarter ที่ สี่ นะครับ ก็คาดว่าน่าจะเติบโตทั้ง Q และ Year ได้ เราคาดกำไรเบื้องต้น สามสิบห้า ล้านบาท ก็ยังคงประมาณการกำไรเอาไว้ในปีนี้นะครับ ปีหน้าก็คงเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาท ปีหน้าเหมือนเติบโตแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ year on year เท่านั้นนะครับ แต่ว่ามีหลายปัจจัยที่ยังไม่รวมรวมไว้ในประมาณการก็คือเกมเฟสใหม่ที่เราพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ วี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ หลังโควิดคลี่คลายนะครับ งานโฆษณาน่าจะต้องมาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็งานใหม่อีก สองร้อย กว่าล้านบาทที่บอกไปแล้วนะครับ งานแอนิเมชันนะครับ แล้วก็โอกาสในการจับมือกับ Zookeeper ถ้าไปติดตามข่าวเนี่ย Zookeeper คือเจ้าของคริปโตเคอเรนซีเหรียญชื่อว่า Zoo นะครับเป็นเหรียญน้องใหม่นะครับในเอ่อเป็นที่รู้จักในสหรัฐและอังกฤษนะครับ โดย YGG เนี้ยจะไปรับจ้างผลิตเกมบนบล็อกเชนให้กับ Zoo นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Zoo เขาต้องการ draw คนเข้ามาบน ecosystem ของเขาทำให้คนมาใช้เหรียญ Zoo มากขึ้น พอเหรียญอะไรก็แต่ถ้าเกิดถูกใช้มากขึ้นมันก็จะมี value นะครับ เหรียญของ Zoo ก็จะมี value เพิ่มขึ้น ก็ใช้เกมมาเป็นจุดในการ draw คนมา ก็เลยมาจ้าง YGG เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ได้รับเลือกให้สร้างเกมบนแพลตฟอร์มของ Zoo Blockchain นะครับ ก็เอ่อ YGG ก็ได้ค่าจ้างในการ เอ่อผลิตเกม ได้ค่าขายไอเทมในเกม แล้วก็ค่าได้ค่าส่วนแบ่งกำไรนะครับที่ Zoo ได้นะครับ ซึ่งบริษัทก็ไม่ได้เปิดเผยว่าจะเป็นยังไงเท่าไหร่ แต่อันนี้เนี่ยจะเริ่มมีรายได้ใน quarter ที่ สอง ปีหน้า อันนี้ถือว่าเป็น new chapter ทำไมถึงเรียกว่าเป็น new chapter เพราะว่านี่ Zoo คือคริปโตนะครับ ถ้าเกิดเหรียญนี้เกิดดี คนเล่นเกมเยอะ คงไม่ได้มีแค่เกมเดียวอยู่แล้วนะครับเอ่อคนเล่นได้ทั่วโลกนะครับ แน่นอนตลาดมันใหญ่แบบ global scale แต่กำไรเขาแค่ปีละร้อยล้านบาทอยู่เองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ยี่สิบห้า ล้าน ห้าสิบ ล้าน ร้อยล้าน ล้วนแต่มีนัยสำคัญทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือ upside ที่เป็น upside surprise ในอนาคตนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับตัว YGG และคงประมาณการคงราคาเป้าหมายปีหน้า ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ คงคำแนะนำซื้อนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวของปิตัวของ PTTGC นะครับ วันนี้ผมมีคาดการณ์งบไตรมาสสาม ก็ตัว PTTGC เนี่ยผมคาดกำไรสุทธิอยู่ที่ หกพันหกร้อย ล้านบาทนะครับ ถ้าเกิดดู วาย โอ วาย เนี่ยถือว่าเติบโตสูงนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยฐานต่ำเนื่องจากเป็นการระบาดรอบแรก ราคาพลังงาน ราคาปิโตรเคมีก็ตกต่ำนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับ คิว โอ คิว เนี่ยกำไรสุทธิผมคาดผมคาดลดลง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็มาจากตัวของรายการพิเศษเลยนะครับ ไตรมาสนี้ไม่มีกำไรจากการขายหุ้น จี พี เอส ซี ราวๆสักเป็นหลักหมื่นล้านบาทในไตรมาสที่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีขาดทุน hedging กับ เอฟ เอ็กซ์ รวมกันเนี่ยประมาณสัก สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ ไตรมาสนี้มีกำไรสต็อกน้ำมันเนี่ยคาดที่ประมาณสัก เก้าร้อย ล้านนะครับ ก็ลดลง คิว โอ คิว ส่วน Operation เนี่ยมีเรื่องของการปิดซ่อมบำรุงตัวโรงงานปิโตรเคมีนะครับ ประมาณสัก หนึ่ง เดือนนะครับ แล้วก็มีตัวของโรงกลั่นด้วยนะครับ ซึ่งโรงกลั่นเนี่ยเราคาดว่าน่าจะ ปิดซ่อมนานกว่าแผนเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงของการแพร่ระบาดก็ต้องมีการใช้มาตรการควบคุมที่ค่อนข้างเข้มงวดมากขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยธุรกิจหลักอย่างตัวของโอเลฟินเนี่ยก็น่าจะมี margin ที่ลดลงตามราคาตัวของผลิตภัณฑ์นะครับเช่นตัว เอช ดี พี อี เนี่ยที่ปรับตัวลงนะครับมาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด เหรียญต่อตันก็ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ คิว โอ คิว นะครับส่วน Outlook ในไตรมาสที่สี่เนี่ยผมคาดว่ากำไรน่าจะฟื้นตัวได้ คิว โอ คิว นะครับเพราะว่า จี ซี เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากสถานการณ์วิกฤตพลังงานนะครับราคาพลังงานราคาน้ำมันถ่านหินก๊าซที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยทำให้ราคาปิโตรเคมีสูงขึ้นด้วยนะครับซึ่ง จี ซี เนี่ยได้ประโยชน์เพราะว่าเป็นผู้ผลิตปิโตรเคมีจากก๊าซในประเทศหรือว่าเรียกว่า gas base นะครับซึ่งตรงนี้ทำให้ต้นทุนเขาไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามขณะที่ราคาขายเนี่ย ปรับตัวขึ้นตามราคาตลาดโลกนะครับก็ทำให้ Margin ของ จี ซี ในไตรมาสที่สี่เนี่ยน่าจะกว้างขึ้นนะครับถ้าเกิดเก้าเดือนแรกเป็นไปตามคาดเนี่ยกำไรสุทธิจะคิดเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งปีเพราะฉะนั้น Earning ปีนี้ที่เราทำเนี่ยอาจจะมี Upside อีกเล็กน้อยนะครับ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็คาดว่าตัวเขาเนี่ยจะมีปัจจัยหนุนนะครับจากการปิดดีลเข้าซื้อตัวบริษัท Alsnec แล้วก็เพิ่มสัดส่วนการลงทุนในตัวของ วี เอ็น ที นะครับซึ่งจะรับรู้กำไรเข้ามาได้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีในปีหน้าเลยนะครับก็อย่างไรก็ตามเราคาดกำไรปกติปีหน้าที่ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทลดลง หกเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย จากสเปรดปิโตรเคมีที่น่าจะแคบลงนะครับ supply ใหม่เข้ามาแต่ปีหน้าเนี่ยจะมีการ shutdown ใหญ่ของตัวโรงงานโอเลฟินนะครับแล้วก็จะไม่มีตัว profit sharing จาก จี พี เอส ซี นะครับหลังจากที่เขาเนี่ยมีการลดสัดส่วนการลงทุนออกไปนะครับ สำหรับปัจจัยทางพื้นฐาน หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยเรามองว่าหุ้นโรงกลั่นโมเมนตัมกำไรดูน่าสนใจกว่านะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในระยะสั้นสามารถเก็งกำไร PTTGC ได้นะครับเพราะผมมองว่าเขาเป็นตัวที่ได้ประโยชน์จากสถานการณ์วิกฤตพลังงานเพราะเป็นปิโตรเคมี gas base นะครับก็เรามีการ roll over target ไปเป็นสิ้นปีหน้าที่หกสิบเก้าบาทครับขอบคุณครับ
ครับก็มาต่อนะครับด้วยตัว BCH นะครับก็เป็น preview ผลประกอบการนะครับ ในไตรมาสที่สามนะครับ ก็เราคาดการณ์นะครับ ในส่วนของตัว รายได้นะครับไตรมาสนี้น่าจะเป็นไตรมาสที่ทำสถิติสูงเป็นประวัติการณ์นะครับ ก็ในส่วนของตัวกำไรนะครับไตรมาสนี้เรามองว่ายังเติบโตดีนะครับก็หลักๆมาจากในส่วนของรายได้จากการให้บริการเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับแม้ว่ายอดตรวจโควิดเนี่ยจะลดลงนะครับแต่ว่าในส่วนของการเข้ารับรักษาเนี่ยปรับเพิ่มมากขึ้นนะครับก็หนุนให้ในส่วนของตัวไตรมาสนี้นะครับจำนวนผู้เข้ารับการรักษาเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเฉลี่ย สี่พันหนึ่งร้อย คนต่อวันนะครับมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน คนต่อวันในไตรมาสที่สามนะครับแล้วก็บริษัทย่อยนะครับที่เพิ่งเปิดดำเนินการส่วนใหญ่ก็มีผลประกอบการพลิกมามีกำไรนะครับล่าสุดตัวเกษมราษฎร์เวียงจันทร์นะครับที่เพิ่งเปิดดำเนินการเนี่ยก็มีกำไรที่ อี บิทดา เพราะว่า ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับก็หนุนให้ในแง่ของรายได้รวมนะครับทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับปรับเพิ่มขึ้นโดดเด่นนะครับเกือบ เจ็ดพัน ล้านบาทเลยครับที่กำไรอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทก็ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนแล้วก็ ห้าร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับแนวโน้มใน คิว สี่ เรามองว่าผลประกอบการอาจจะชะลอตัวลง คิว ออน คิว นะครับว่าเป็นปกติเพราะว่า ตัวโควิดเองก็เริ่มชะลอความรุนแรงลงนะครับตัวยอดตรวจโควิดหรือการรักษาจะมีการลดลงมาแต่ว่าถ้าเทียบจากปีก่อนเรามองว่ายังคงเติบโตโดดเด่นจากฐานที่มันต่ำนะครับแล้วก็ภาพรวมทั้งปีเนี่ยคาดกำไรที่ประมาณ ห้าพันสองร้อย ล้านบาทก็ปรับเพิ่มขึ้น สามร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับปี หกห้า เรามองว่าผลประกอบการนะครับน่าจะชะลอตัวลงนะครับประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าฐานที่มันสูงในปีนี้นะครับแต่เรามองว่าราคาหุ้นเนี่ยปรับลงไปมากเกินนะครับแล้วก็ผลประกอบการในไตรมาสที่สามเนี่ยเรามองว่าน่าจะออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ก่อนหน้านี้ที่ระดับ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย ล้านนะครับราคาไว้ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับก็ดีกว่าที่ตลาดประเมินเรามองว่าน่าจะเป็นจังหวะในการกลับเข้ามาเก็งกำไรอีกรอบหนึ่งนะครับยังคงให้เป้าหมายไว้ที่ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบ สำหรับตัว BCH นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับทางพื้นฐานก็ขอจบประชุมเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ